Hello guys, welcome back to English class for primary six. Today we will learn about be going to. สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .หก วันนี้กลับมาเจอกันใน อี พี ที่ หก แล้วนะคะนักเรียน วันนี้นักเรียนบางคนอาจจะไปดูมาแล้วบ้างใช่ไหมคะเรื่อง be going to ในหนังสือ be going to เนี่ยใช้อย่างไร แปลว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกสิ่งที่เรียนควรรู้ be going to เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เอามาใช้ใน future simple tense ค่ะ future simple tense ก็คือ tense ที่เกี่ยวกับอนาคตนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องที่เกี่ยวกับปัจจุบันแล้วก็อดีตแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นอนาคตค่ะ หลักการใช้ค่ะ อันดับแรกเราจะใช้ be going to กล่าวถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โดยที่เราเนี่ยคิดไว้แล้วตั้งใจเอาไว้แล้ว หรือว่าตัดสินใจมาแล้วค่ะว่าจะทำตั้งใจไว้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าจะทำจึงใช้ be going to สอง ใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เราคาดว่าหรือว่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ได้คิดไปเองว่าจะเกิดนะคะ แต่คาดการณ์จากบริบทโดยรอบตัว อย่างเช่น มองออกไปข้างนอก ฟ้ามืดครึ้มขนาดนี้นักเรียนคาดได้เลยว่าเดี๋ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่งมันจะเกิดฝนตกนั่นเองค่ะ อันนั้นคือ be going to ค่ะ structure มาดูโครงสร้างกันบ้างค่ะเหมือนเดิมเน้นๆเลยก็คือประโยคบอกเล่าค่ะนักเรียน ขึ้นต้นด้วย subject ประธานค่ะ แล้วตามด้วย is am are ค่ะ มันก็คือ be นั่นเองค่ะ be going to อยู่ตรงนี้นะคะ be ตัวนี้เปลี่ยนไปเป็น สาม ตัวค่ะ ก็คือ is am are ตามด้วย going to จากนั้นตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง หรืออาจจะตามด้วยชื่อสถานที่ก็ได้ สอง ค่ะ เป็นแบบปฏิเสธขึ้นต้นด้วย subject เหมือนกัน จากนั้น is am are แล้วตามด้วย going to แล้วก็ verb หนึ่ง แล้วก็สถานที่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาในการปฏิเสธเหมือนทุกๆ tense ค่ะนักเรียนก็คือคำว่า not เอาคำว่า not วางไว้หลัง is am are นะคะ is not am not are not ค่ะ ประโยคคำถามเราเอา is am are วางไว้ข้างหน้าเลยค่ะ เปลี่ยนตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตามด้วย subject ประธานนะคะ จากนั้น going to แล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งหรือสถานที่เหมือนเดิม แล้วอย่าลืมใส่ question mark ตรงนี้ด้วย มันก็จะสลับสลับอยู่แถวนี้แหละค่ะ ใช่ไหมคะนักเรียน ดูจากประโยคบอกเล่าแล้วเราก็แค่ย้าย is am are ไปไว้ข้างหน้าค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูตัวอย่างประโยคนักเรียนควรจะรู้จักคำบอกเวลาใน tense นี้กันก่อนนะคะ เช่นคำว่า tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้ tonight คืนนี้ next ตามด้วยเวลาค่ะนักเรียนอย่างเช่น next hour ชั่วโมงถัดไป next Monday จันทร์ถัดไป next week สัปดาห์ถัดไปหรือว่า next winter ฤดูหนาวถัดไปนั่นเองค่ะคำเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นในการใช้ be going to หรือว่า tense future simple tense เนี่ยต่อมาค่ะนักเรียน affirmative sentence ประโยคบอกเล่ามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันเลยค่ะ โครงสร้างคุณครูแนบไว้ให้นะคะ subject be going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งหรือว่าสถานที่ก็ได้ โดย be ตัวนี้คุณครูบอกไปแล้วค่ะ มันจะเปลี่ยนไปเป็น สาม ตัวก็คือ is am are ขึ้นอยู่กับประธานค่ะ ประธานเอกพจน์ใช้ is ประธาน I ใช้ am และประธานพหูพจน์ใช้ are Examples: I be going to go to art gallery this afternoon. แต่ประโยคนี้ยังไม่ถูกต้องค่ะนักเรียน เราควรจะเปลี่ยน be เป็น is am are เสียก่อนนะคะ ดูประธานค่ะ ประธานเป็น I เพราะฉะนั้นเราจะใช้ am ค่ะ I am going to go to art gallery this afternoon. ฉันจะไปห้องจัดแสดงศิลปะบ่ายนี้ ตัดสินใจมาแล้วคิดมาแล้วค่ะว่าบ่ายนี้เนี่ยจะไปจึงใช้ be going to ในการพูด ซึ่งเจ้า be going to ตัวนี้ก็จะแปลว่าจะนั่นเองค่ะ เหมือนกับคำว่า will เลยความหมายจะแต่หลักการใช้ยังต่างกันอยู่ ดูโครงสร้างค่ะ ประธานคือ I ใช้ be เป็น am ค่ะ จากนั้น going to แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งในข้อนี้ก็คือ go ค่ะ ต่อไปค่ะ He be going to clean his car next week. ประโยคนี้ยังผิดอยู่ เพราะฉะนั้นเราควรเปลี่ยน be เป็น is ค่ะ ประธานเป็นเอกพจน์ เป็นคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนผู้ชายหนึ่งคน he เขานั่นเอง เขาจะทำความสะอาดรถของเขาสัปดาห์หน้า คิดและตัดสินใจตั้งใจไว้แล้วค่ะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะทำโครงสร้างตรงเป๊ะค่ะ subject ตามด้วย be going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งคือคำว่า clean นั่นเอง เรามาดู negative sentence ประโยคปฏิเสธกันบ้างค่ะนักเรียน โครงสร้างคุณครูแนบเอาไว้ให้นะคะ subject is am are เติม not เข้าไปหลัง is am are เท่านั้นค่ะ ประโยคเช่น He is not going to clean his car next week. เขาจะไม่ทำความสะอาดรถยนต์ของเขาสัปดาห์หน้า จะไม่ทำ โดยข้อนี้ใช้ is not ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนย่อเป็น isn't ก็ได้นะคะ หรือ I am not going to go to art gallery this afternoon. ฉันจะไม่ไปที่ห้องแสดงศิลปะบ่ายนี้ เขาใช้ am not ค่ะ นักเรียนอาจจะย่อก็ได้นะคะ I am not เรามักจะย่อเป็น I'm not ต่อไปค่ะ interrogative sentence หรือว่าประโยคคำถามนั่นแหละค่ะ โครงสร้างคุณครูแทรกไว้ให้ก็คือขึ้นต้นด้วย verb to be เลยค่ะ verb to be ในที่นี้คืออะไรคะ is am are นั่นเอง เอา is am are มาไว้หน้าประโยคใช่ไหมคะ ที่เหลือเรียงตามนี้ประธาน going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่ง เวลาตอบเราจะตอบเป็นใช่กับไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราจะตอบ yes ต้องมีคอมมาคั่นก่อนนะคะ แล้วตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb to be ที่ใช้กับประธานตัวนี้ แต่ทำไมเดี๋ยวก็จะขึ้นต้นด้วย no แล้วตามด้วยคอมมาตามด้วยประธาน แล้วก็ verb to be ที่ต้องใช้กับประธาน แล้วอย่าลืมเติม not เข้ามาด้วยนะคะ ตัวอย่างประโยคสักเล็กน้อยค่ะนักเรียน Is he going to clean his car next week? เขาจะทำความสะอาดรถยนต์ของเขาสัปดาห์หน้าใช่ไหม ถ้าใช่เราจะตอบว่า Yes, he is. ถ้าไม่เราจะตอบว่า No, he isn't หรือ No, he is not ก็ได้ วิธีการค่ะนักเรียนขึ้นต้นด้วย verb to be ก็คือ is เพราะประธานเป็นเอกพจน์เป็นคำว่า he นั่นเอง จากนั้นที่เหลือเหมือนเดิม เวลาตอบ yes เราตามด้วยประธานใช่ไหมคะ ประธานข้อนี้เป็น he เวลาตอบก็ต้องใช้ he ใช้ is ในการถามก็ใช้ is ในการตอบค่ะ เหมือนเดิมถ้าเป็นปฏิเสธก็อย่าลืมเติม not เข้ามา ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ เป็นคำว่า they พวกเขาอย่างนี้ข้างหน้าต้องเป็น are นั่นเองค่ะ เวลาตอบเราก็ต้องเปลี่ยนไปตาม verb to be ที่ใช้ถามนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนอยากทำให้มันกลายเป็นประโยคแบบ ดับเบิลยู เอช question ค่ะ มันคืออะไร ก็คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย question words นะคะ อย่างเช่น what where when why โครงสร้างดังนี้ค่ะ นักเรียนเอา question words วางไว้ด้านหน้า แล้วตามด้วย verb to be ค่ะ ตามด้วย subject แล้วก็ going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งค่ะ question word อาจจะเป็น what where when why who เป็นต้น ตัวอย่างค่ะนักเรียน What are you going to do this Friday? คุณจะทำอะไรศุกร์นี้ คุณจะทำอะไรในวันศุกร์นี้ ถามด้วย question word ตัวนี้ค่ะ what แปลว่าอะไรค่ะ ตามด้วย is am are ใช้ are เพราะว่าประธานเป็น you เป็นพหูพจน์ ที่เหลือก็ going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งในข้อนี้ก็คือคำว่า do ที่แปลว่าทำค่ะ การตอบต้องตอบเป็นประโยคค่ะ ไม่ใช่ yes กับ no ใช้ประโยคบอกเล่ามาตอบได้เลย I'm going to learn English on Friday ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ถาม you ตอบ I ถาม do you ตอบด้วย I แล้วจากนั้น verb to be ก็ต้องใช้ให้คู่กับประธานนะคะ สรุปกันสักเล็กน้อยค่ะนักเรียน ประโยคบอกเล่าก็คือประธานตามด้วย is am are ตามด้วย going to แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่ง ปฏิเสธนักเรียนแค่เพิ่ม not หลัง is am are แล้วเวลาทำเป็นคำถาม คำถามแบบ yes no question นักเรียนเอา is am are ไว้หน้าประโยคค่ะ แต่ถ้าจะทำเป็น ดับเบิลยู เอช question นักเรียนต้องเพิ่ม question words มาด้านหน้าก่อน สรุปแล้ว be going to เราใช้ในการพูดถึงเรื่องอนาคตที่จะเกิด โดยที่เราเนี่ยตั้งใจหรือว่าตัดสินใจไว้แล้วว่าเราจะทำหรือคาดการณ์หรือเชื่อว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแน่ๆ ดังนั้นเราเรียนครบหลักการใช้ทุกประโยคมาแล้ว นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ ตรงนี้ค่ะ part ที่สอง มี แปด ข้อด้วยกัน Complete the sentences use going to ทำประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ โดยใช้ going to เท่านั้น อย่าลืมนะคะ ต้องมี be ด้วยต้องมี verb to be ด้วยนะคะ ใช้ต้องดูประธานให้ถูกต้องอย่างเช่นข้อแรก I am หรือว่า I'm going to call Sandra this evening ฉันจะโทรหา Sandra ตอนเย็นนี้ ตอนค่ำนี้ ตัดสินใจตั้งใจไว้แล้วว่าจะโทรแน่ๆค่ะนักเรียน ข้อนี้ be ก็คือ am นั่นเองแต่เขาย่อไว้ค่ะ จากนั้น verb ช่องที่หนึ่งที่เขาให้มาในวงเล็บนักเรียนเติมหลัง to ได้เลย มาดูข้อสองค่ะ ข้อที่สอง My parents the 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 kitchen this weekend เขาให้ verb ช่องที่หนึ่งคือคำว่า paint ทาสีนะคะ พ่อแม่ของฉัน อ่ะคำนี้เติม s แสดงว่าเป็นพหูพจน์ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะใช้ be เป็นตัวไหนคะ ใช้ are นั่นเองค่ะ แล้วตามด้วย going to จากนั้นหลัง to ก็เป็น verb ช่องที่หนึ่งที่เขาให้มาได้เลยค่ะ My parents are going to paint the kitchen this weekend. พ่อแม่ของฉันเนี่ยจะทาสีห้องครัวเสาร์อาทิตย์นี้ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทานั่นเองค่ะ ใครเข้าใจแล้วลองไปทำด้วยตัวเองนะคะนักเรียน แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปเกี่ยวกับการใช้ Future Simple Tense อีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Thank you.